ทำไอ้ห่ามาสอบตำรวจ
อืม แล้วเงินเดือนน้อยอย่างนั้นอีก
เออมันรู้แล้วเงินเดือนน้อยจะมาทำเหี้ยอะไรมัน เนี่ยในความคิดของเรานะแต่ว่า
ใช่ มาเป็นตำรวจทำไมใช่ไหม
เออ ก็มึงรู้เลยทั้งๆที่รู้เลย แต่มึงก็อยากจะเป็นเพราะอะไรอ่ะ ต้องให้เหตุผลมาเนี่ย ใช่ไหมแล้วก็มันก็ไม่ ประเทศไทยมันอยู่เงี้ยมัน จะอ้างประชาเรื่องจริงนะประเทศไทยอ้างประชาธิปไตยผมบอกว่าครึ่งใบ ไม่ถึงด้วย
อยู่ที่
ไม่ใช่โอ้ประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่ ใครทำอะไรกันมันแต่มันต้องอยู่ในขอบเขตครับ ไม่ใช่อย่างนี้ บ้านกูประชาธิปไตยกูทำอะไรกันก็ต้องเกรงใจข้างบ้านเขาว่างว่า ทำเงี้ยทำได้แต่มันรบกวนข้างบ้านเขาไหม เรื่องจริงนะ ก็ผมอยู่ห้องแถวในข้างบ้านนี่กันนะครับ วันนี้ผมเลยต้องซื้อบ้าน ซื้อห้องแถวข้างบ้านนี่ก็ เพราะอะไรเมื่อก่อนคนที่เขา
พี่มนต์มะม่วงตอนนั้นปลูกกี่ปีแล้ว
แฟนผมปลูกไว้ตั้งแต่42อ่ะ
โอ้ น่าเชื่อนะ
เดี๋ยว
ดินดีนะเนี่ย
ผมมาอยู่52ก็มันก็20 ปีแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ไป แต่มันหวานมากเลย
ก็เดี๋ยวไปดูที่บ้านเลยไง
ฮะ
เดี๋ยวไปส่งที่บ้านเลย
ตอนนี้มันไม่มีโยนี่เดี๋ยวผมต้องเก็บอีกชุดนึงพรุ่งนี้มันจะเก็บ
ไม่เป็นไรก็ไปส่งที่บ้าน
ครับเดี๋ยวจะเอาไปให้กิน
เอ อเดี๋ยวเราไปส่งที่บ้านแล้วก็
ผมแจกกันหมดเลยแต่วันนี้ที่บ้านมันไม่เหลือเลยเมื่อเช้า
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็สอยสักลูกนึงก็ได้
มันได้เลยผมขึ้นมาเอาได้เลยมัน
เออสอยลูกเดียวก็ได้แล้วก็ไปกินจิ้มน้ำปลาเอ
แต่ว่ามันไม่สุกนะ ได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเด่นให้เลย
อ เด็ดเลยนะ
เออมัน
เดี๋ยวจักรยานตอนเช้าค่อยไปเอากลับบ้านที่วัดก็ได้ตอนเย็นก็เดินไปเอาก็ได้เดินออกกำลังกายนะเออให้แดดร่มลมตกก็ค่อยเดินไป
ได้ โอเคบอกกันเดี๋ยวโอเค
เดินออกไปออกกำลังกายแล้วก็
ผมก็อยากจะเอาไปฝากตอนสุกร์ไง
โอ้ยจะสุกก็
ผม มัน
ถ้าสุกก็อีกต้องรอตั้งหลายเดือน
พรุ่งนี้ผมว่าผมจะมันหล่นหลังคาตึ้งๆเนี่ยผมเก็บไว้ทีนี้ว่า
เหรอ
มันหล่นเดี๋ยว
ไม่ถ้ารอสุกต้องรออีกตั้งหลายเดือนไง
คือมันสุกต้นแล้วไงที่แสดงว่า มันแก่หมดแล้วผมจะเก็บแล้วก็เก็บ
เนี่ยเห็นไหม เราแค่บ่ายโมงนะเนี่ยรถติดเราคิดดูพี่มนต์เนี่ย
ก็ใช่
ถ้ารอ3 โมง4 โมงไม่ติดมากกว่านี้เหรอ
ใช่ประเทศไทยมันก็อย่างเงี้ยแหละ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
ใช่
อย่าคิดวันอาทิตย์รถว่างนะไม่ใช่เด็กก็ไปเที่ยวกันวันหนึ่งครั้งนึงไปวันเสาร์ครั้งคืนหนึ่ง
ครับ
อาทิตย์มันกลับแล้วช่วงเย็นเนี่ย
ใช่
มันก็จะติด
ก็ไปเที่ยวกันแถวการแถวอะไรเงี้ย
มันใกล้ๆเนี่ยเพชรบุรีชะอำเนี่ย
แถวนี้ ใช่ใช่
ครับ 3-4 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
เพราะว่า คนที่อยู่โซนนี้มันก็ต้องมาทางนี้เส้นนี้
ใช่
เขาไม่ไปพระรามสองแล้วก็มาโซนนี้กัน
ใช่
บางทีคนอยู่
มันต้องไปย้อนอีกพระรามสองออกนี่ดีกว่า
ใช่ ใช่เอานี้ดีกว่า
อย่างเตยเมื่อก่อนเนี่ยผมกลับเพชรก็ออกพระรามเดี๋ยวนี้ผมอยู่พุทธาธิ ผมออกที่นี่ว่ะ ทำไมเราผมต้องย้อนเลย
ช่วงนี้มีงานประจำปีกัน
ช่วงนี้ทั้งวัดทั้ง
ทุกวัดจะมีงานประจำปีกันช่วงนี้
ใช่
ช่วง
มันก็
มกรากุมภามีนานี่แหละเดือน 3เดือน4มีงานประจำปี
เออ ปี ปีหนึ่งก็หาเงินก็วัด
ใช่ พอ
เราก็ไม่ว่ากัน
หมดงานประจำปีแล้วทีนี้ก็จะมีนั่นแล้วทีนี้มี
เออ
กฐินเฮ้ยไม่ใช่มีพระป่า
พระป่า
พระป่าก็มีแค่เนี้ยพระป่ามีได้ทั้งปี
เออ นี่แหละผมก็เลย
ส่วนกฐินก็มีช่วงออกพรรษา
ผมบางทีมันเรียกอะไรนะผมก็นับถือศาสนาพุทธแต่บางครั้งผมว่ามัน วันนี้กูทำเนี่ยพรุ่งนี้มาอีกแล้ววันนี้มัน ทำบุญมากก็ไม่ไหว
ครับ
ถ้ากูรวยทั้ง20 ล้านอย่างเงี้ยเออ ไอ้เหี้ย คือทำบุญไปหมดแล้วเราไม่มีตังค์จะกินมันได้บุญป่ะ
เออ
มาทุกข์ใจอีกใช่ไหม
เออ
เรื่องจริงเฮ้ยพรุ่งนี้ไอ้ห่าก็ต้องส่งดอกกันเนี่ยตังค์ที่ไหนวะตัว เนี่ยมันคือ ถ้าเราสบายใจนะ มีตังค์นะเราทำบุญได้
ใช่
โอเคทำบุญคือ
เขาเรียกว่า ทำบุญอย่าให้ตัวเองเดือดร้อน
เออ
ถ้าทำบุญแล้วตัวเองเดือดร้อนตัวเองไม่มีกินก็อย่าไปทำ
โอ้ เอ้ยเออมี150วันนี้มา เดี๋ยววัดไทยาวาสมาขอไปเลย เล่นไปร้อยเหลือ50แล้วมึงยังกินแล้ววันนี้มื้อเช้านี้ นี่แหละมันแทนที่ได้บุญนะมันนั่นทุกข์อีก
เป็นทุกข์อีก
ทุกข์ใจครับ
ใช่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 
นี่แหละ คือเราไม่ ได้ขัดขวางนะแต่ว่าการทำบุญมันก็ดีทุกอย่างมันดีหมดละ
ครับ
ใช่ไหมฮะให้ทานการทำบุญให้ทานมันดี
ไม่ใช่ว่าไม่ดีดี
ดี
นะ
แต่ก็ต้องรู้จิตใจตัวเองด้วยไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยทำบุญเขาเรียกว่า ทำบุญเอาหน้า โอ้ไม่ โอ้ยบริจาคมา5,000แต่กลับไปบ้านเนี่ยไป
เออ
กับข้าวถุงนี้สองถุงเนี่ยซื้อนะ
ก็ไม่ไหวนะ
เออมันไม่ใช่ ทำ5,000ประกาศออกมาเอ้ยจ่าตะเวกมนทำบุญ5,000โอ้ได้นายใช่ไหมได้ประกาศออกอากาศ แต่กลับไปบ้านเฮ้ย ลูกขอตังค์พ่อขอจิบหายได้ ถามว่าได้บุญนั้นมันไม่ได้เลย นะเรื่องจริงก็คนเราหนึ่งการทำบุญหรืออะไรนะมันอยู่ที่ใจทุกอย่างนะที่พระเจ้าสอนไว้มันอยู่ที่ใจ เหมือนกับผมยกตัวอย่างมีชายสองคน ไอ้กอเนี่ย หิ้วปิ่นโตจะไปวัด
อืม
เดินผ่านทุ่งนาไปเจอไอ้ขอกำลังทอดแหอยู่
อ่า
ไอ้ขอบอกว่าเฮ้ยมึงจะไปไหนวะไอ้กอ
อ่า
วันนี้วันพระกูจะไปวัดแต่ของมันมา ไอ้ขอบอกเออกูลืมไปถ้ากูรู้วันนี้วันพระนะกูจะมาทอดแหแล้วกูจะไปวัดกับมึง
อ่า
ไอ้กอถึงบอกว่าเออกูก็มึงไม่รู้ว่ามึงมาทอดแห
เออ
ถ้ากูรู้ว่ามึงมาทอดแหกูจะไม่ไปวัดแล้วกูจะมาทอดแหกับมึง
สรุป
ถามว่าใครได้ ไอ้ขอเนี่ยมันไม่ได้ใจอ่ะมันไม่รู้มันลืมมัน
เออ
แต่ใจมันอยากจะไปวัด
เออ
แต่มันลืมไอ้กอติดใจเยอะแต่ จิตใจมันอยู่ที่ทอดแห
เออ
ถ้ารู้ว่าไอ้ขอมได้บุญนะ
เดี๋ยว
เรื่องจริงนะ มันอยู่ทุกอย่างนะคือแม้แต่ศาสนาพุทธทำบุญนัก100 ล้านหรืออะไรนะมันเขาเรียกว่าทำบุญเอาหน้าภาวนา
อ๋อเออพี่มนต์ก็พูดถูกนะ
เรื่องการทำบุญนะ100 บาทกับ1,000 บาท
เอาพูดใหม่ดิมันพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
การตั้งใจ ผมไม่ได้บวชนะแต่ว่าผม ก็นับถือศาสนาพุทธว่าคือ
อ๋อ
การทำบุญนั้นใจเราเป็นหลักไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะทำบุญเอาหน้าเฮ้ย
อืม
เขาประกาศวัน วัดไทยว่าได้รับการทำบุญ คุณเตยบริจาคซื้อกระเบื้อง 2,000 บาทเอ้ยกูไปเลย
<laughs>
จานิเบงมอนครับซื้อกระเบื้อง 3,500 บาทเดี๋ยวเอาเที่ยววิ่งไปใหม่ จามอนซื้อที่ดินอีก 2,000 แล้วล่ะมันไม่ใช่อ่ะ มันนี่มันทำบุญเอาหน้าคือทำเที่ยวเดียวทำ100ก็ได้100ทำ เหมือนกัน คือกัน นี่เราเข้าใจทางศาสนาเนี่ยเมื่อเรานับถือศาสนาไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยนั่นกันคนมีเงิน10 ล้านทำบุญแล้วไอ้เหี้ยคน นับถือ ศาสนาพุทธเหมือนกันแต่ทำบุญใน50 บาทมันไม่ใช่ บุญคือมันอยู่ ที่ใจเราเราตั้งใจ มันได้ คือไม่รู้นะ เราตั้ง เรานับถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่เรา ก็ไม่รู้ว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่า คนเงาเรานับถือศาสนามันโอเคบางครั้งมันก็ อย่างพระเจ้า ก็อะไร ล้างบาปอะเฮ้ยคนทำบาปเรามานั่งคิดว่า มันล้างบาปไปเหลือได้เหรอมันล้างบาปได้มันไม่ใช่เหมือนล้างมือ ถ้า ใครแต่ละผู้บอกใครทำบุญได้บุญแต่มันจะติดไปตามไปชาติหน้าอาจจะไม่ส่งผลชาตินี้ก็ได้ ส่งผลชาติหน้า
เนี่ยรถขนดินเวลามันร่วงอย่างเงี้ยเห็นไหม
เนี่ยแหละ
มันก็ไม่เก็บไป
มันผ่านมาได้ไงผมถามว่า
อืม
มันไม่ให้ตักดินตรงนี้นะแล้วมันผ่านมาได้ไงแล้วมาล่วงด้านขวาเนี่ยมันแสดงว่ามันวิ่งเลนขวาเนี่ย
ใช่
นี่แหละมันคือคนไทยเนี่ยทำก็ที่ผมพูดตั้งแต่เดียวไปแล้วไง กฎหมายมีไว้เนี่ยมัน ตังค์ลูกเดียว มันไม่รู้จะแก้ตรงนี้ได้ไงนะ คนเราจะคิดว่ากูเป็นตำรวจศักดิ์ศรีของตำรวจคือ เกียรติตำรวจของไทยเกียรตินะ ทีนี้ผมร้องเพลงตำรวจคืออะไรตำรวจที่เฮียของไทยอยู่ที่ไหนชิบหายทั่วกันนี่ผม นี่เรื่องจริงนะ
พี่มนต์แต่งเองไหมเพลงเนี่ย
แต่งเอง
<laughs>
เออ เกียรติตำรวจของไทยเยอะเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงผมว่าเกียรติตำรวจของไทยอยู่ที่ไหนชิบหายทั่วกันอะไร
เอ๊ะพี่มนต์เนี่ย
มันเรื่องจริงนะ ถ้ามันทำเนี่ยคนก็เคารพศรัทธา มันตำรวจ